วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง 4T กับมันเทศ ในแปลงที่พิสูจน์แล้วได้ผลจริง เพื่อเกษตรกรไทยทั่วประเทศนำ 4T ไปใช้กับมันเทศ แล้วคุณจะรู้ว่าประหยัดปุ๋ย ประหยัดยาและผลผลิตเพิ่มจริงแค่ไหน มาพบกับตัวจริงเสียงจริงของผู้ใช้ 4T ที่ศรีประจันต์สุพรรณบุรีครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ ผมเสกสุพรรณครับ อยู่ตำบลศรีประจันอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับผม
มาคนเดียวหรือมากับใครครับ
มากับแฟนครับ
มากับแฟนแนะนำตัวกับผู้ชมด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปัทมากลิ่นเย็นค่ะ
เชื่อไหมว่าไอตัว 4T มันจะช่วยในเรื่องการเกษตรของเราได้จริง
แรก ๆ ก็ยังไม่เชื่อนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทดลองใช้มาก่อนหน้านั้นนะครับ
ใช้ตามที่เขาแนะนำเลยใช่ไหมครับ
ตามเขาแนะนำดูคุณสมบัตินะครับผมที่ใช้ใช่ก็ได้ลองเอามาใช้แล้ว
ดูคุณสมบัติปุ๊บ
มันพืชเรามันตอบโจทย์ว่ามันแมลงไม่กวน แมลงไม่กวนแล้ว พืชทำให้พืชเขียว มีน้ำหนักดีที่ดีขึ้น ค่าแป้งสูง ที่ขุดไปนี่ ราคา 11 บาทนะครับ ทั้งหมดที่ขุดไปได้ 45 ตันครับผม
ในอดีตได้กี่ตันครับแปลงนี้
32 ตัน
อุ้ยเยอะมากขึ้นกว่าเดิม10 กว่าตันเลยนะ
ใช่ครับ
ใช้สารเคมีเยอะไหมฮะในอดีต
ยากันก่อนนี่น่าจะใช้ประมาณ 6-7 ตัวครับ
ค่ายาแพงไหมเมื่อก่อนที่เราใช้
เมื่อก่อนเดือนละ20,000
ก็
มันเทศหนึ่งรอบนี่ปลูกกี่เดือนฮะ
รอบหนึ่งก็อยู่ประมาณ 5-6 เดือนครับ
6 เดือน6 2 12ค่ายาก็แสนกว่าบาทแล้วนะ พอมาเริ่มใช้ 4T ปุ๋ยยังใช้อยู่ไหมฮะ
ใช้ปกติครับแต่
สารเคมีจะเข้ามาแรง
ลด สารเคมีลงไปครับ
ลดเท่าไหร่ฮะ
ลดไป6ตัวยาค่ะ
จากยาที่เคยใช้6ตัวลดลงมาเหลือแค่
ใช่มันลดไปเยอะเลยครับ
2 ตัวใช่
2-3 ตัว
ใช่
แล้วก็ 4T
ใช่
เท่ากับประหยัดยาไป4ตัว
ใช่
ต้นทุนค่ายาลดไปเหลือประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณเดือนละ10,000ค่ะ
ประหยัดยาไปเดือนละหมื่น
ใช่ครับ
5 เดือนก็50,000ปีหนึ่งที่ผ่านมามัน10กว่าเดือนก็ประหยัดไปแล้ว100,000
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะฉีด 4T ไปกี่ครั้ง
ปกติแล้วเดือนหนึ่งผมฉีด3 ครั้งครับ
1 เดือนฉีด3ครั้ง ครั้งละกี่ซองจ๊ะ
2 ครึ่งครับประ
ก็เท่ากับ
มาณ
กล่องเนี้ย
ประมาณ2 กล่องครับ
ใช้ไปทั้งหมด
2 กล่อง
2 กล่อง
2กล่อง
20 ซอง
20ซอง
ใช่ครับ
หาจริงๆนะครับบอกท่านผู้ชมนิดนึงครับว่าปีนี้กำไรเข้ากระเป๋ามา8ไร่แปลงเดิมเนี่ยเป็นเงินประมาณเท่าไหร่อะครับ
กำไรน่าจะอยู่ ประมาณ300,000 กว่าครับกำไร
8 ไร่นะ
ครับ
5 เดือน ประหยัดต้นทุนไป ร่วมแสน ประหยัดค่ายาไปเดือนละหมื่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผลผลิตเพิ่มขึ้น
ผลผลิตเพิ่มครับ
10 กว่าตัน
ใช่ครับ
ตัวเลขที่เปิดเผยได้แค่กี่แสนนะครับ
300,000 กว่าครับ
เห็นบอกว่าวันที่ขุดเนี่ยมีคนมาขอซื้อยอดเอาไปทำพันธุ์ต่อขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
มีเยอะครับเพราะว่าเขามาเห็น มันที่ขุดไปแล้วมันดกด้วยสีแดงดกสีแดงหัวใหญ่น้ำหนักดี
น้ำหนักดี
ใช่ครับ เขาก็มาขอซื้อพันธุ์ไปปลูกต่อ
เขาก็เลยขอซื้ อพันธุ์ไป ปลูกต่อ
ใช่ครับ
มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมทางบ้านบ้างครับว่าชาวคนปลูกมันเทศหรือพืชลงหัวเนี่ยวันนี้ถ้าอยากมีเงินเก็บเยอะๆคุณควรจะใช้โฟที
โฟทีตัวนี้ครับใช้แล้วเห็นผลจริงครับเพราะผมได้พิสูจน์ ได้กับตัวเองครับ8 ไร่ได้45 ตันครับผมแล้วก็อยากให้ลองเปิดใจมาใช้นะครับตัวนี้โฟทีใช้ดีจริงๆครับผม
ยืนยันจริงเป็นพยานทั้งคู่ใช่ไหมครับ <laughs> เขาใช้ด้วยกันนะครับวันนี้ทีมงาน
ใช่ครับผม
4T ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเราจะมาดูว่าเทปหน้าเราจะไปที่พืชแปลงไหนกันดีวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ